สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแผ่น VCD คาราโอเกะ ไม่ใช่ DVD คาราโอเกะ 20 ปีแกรมมี่โกลด์ ทวนดอกผักกะแยงชุดที่ 1 ข้างสารจะมีคำมีโลคำว่า Full Studio Karaoke DVD ก็คือ DVD คาราโอเกะนะครับ มีคำว่า DVD คาราโอเกะกับโลโก้ HD Production โลโก้ตึก3สีคาราโอเกะ for Commercial บ้านสีเขียวโฮมคาราโอเกะแฟนทีวีซึ่งยุติการออกอากาศเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2564 โลโก้แกรมมี่โกลด์ โลโก้ GMM แกรมมี่ราคาตกปก 169 บาท สารปก อันนี้เป็นรหัสแผ่นของแกรมมี่ มกราคมปี 2518 ฝากไว้ในแผ่นดิน พงศักดิ์จารุครับ แยกชุดที่ 1 DVD คาราโอเกะ มันจะสลับกันนะครับ มีรายชื่อทั้งหมด 12 เพลง มีโลโก้ iTunes โลโก้ Engineering นะครับ อันนี้ GMM Music GMMZ I Love ลูกทุ่งอ่ะ อันนี้สายด่วนลูกทุ่งครับ อันนี้แฟนทีวีเหมือนเดิมครับ อันนี้กดเพลงรอสายเต็มเพลงและริงโทนของอัลบั้มนี้กดดอกจัน123กดรหัส 7050 ทอออก RS D S D Tag และ To Move นะครับ DVD เพลงไทยสงวนลิขสิทธิ์เดือนมกราคมปี 2018 Picture Format พาว 4:3 Letterbox DVD 5 คาราโอเกะ พาว Color Compact Digital Video Zone All All ดูได้ทั่วโลก Dolby Digital ผลิตเดือน 10 ธันวาคมปี 2557 วางจำหน่ายวันที่ 29 มกราคมปี 2558 เมื่อในช่วงวันขึ้นปีใหม่ วันเด็กแห่งชาติ วันครู วันยุทธหัตถี วันกองทัพไทย วันคล้ายวันประสูติพระเจ้า อารีรักษ์ วันสถาปนายุวกาชาด Running Time at the Box 52 นาที 30 วินาที ใบอนุญาตวท 406/57 อัลบั้มฝากไว้ในแผ่นดิน พงศักดิ์จารุคา หอมดอกผักกะแยงชุดที่ 1 บริษัท GMM แกรมมี่จำกัดมหาชน ปั๊มตราสีน้ำเงินในทะเบียนการอนุญาตตามพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวิดีทัศน์พุทธศักราช 2511 เอา อันนี้ฝากล่องหลุดนะครับ มี รายชื่อเพลงนะครับ แล้วก็มีโลโก้บ้านสีเขียว กับตึกสามสี อันนี้เป็นวิธีใช้เผยแพร่นะต้องอ่านเองนะต้องมีโล DVD 5คาราโอเกะ พาวเคอร์เลอร์ DVD วิดีโอโซนออพอ Dolby Digital GMM Grammy Grammy Gold อันนี้เป็น copyright stamp รหัสแผ่นและใบอนุญาต สภาพแผ่น แผ่นก็ยังใหม่อยู่นะครับ มีโลโก้บ้านสีเขียวอันนี้เป็น กับตึกสามสีอันนี้ก็ หมายถึงอะไรครับเราต้องอ่านเองครับอันนี้เป็นวิธีสามารถเอาไว้เพื่อเสียงและแพร่ภาพ สาธารณสุขต้องอ่านเองนะครับอันนี้ก็บทกำหนดท่าตามกฎหมายต้องอ่านเอง มาดู อันนี้จะเป็น ปกหน้า <laughs> ปกหลังแล้วก็ปกใน แบบ นี้ก็ มีเครดิตนี่ก็มี นักร้องครับอันนี้ก็เป็นคำขอบคุณ ไม่ใช่อันนี้ก็มี รายชื่อเพลงครับมีเนื้อเพลงนะครับ อันนี้ก็เป็น โอเค เอา เกือบหลุดมือ อู้เกือบหลุดมือ เอาเกือบหลุดมือซะ ต้องขออภัยด้วยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดี